สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ใน Roblox map Blox Fruits นะครับ และในวันนี้เนี่ยผมจะไปทำเผ่ามิงอีโวกันนะครับผมเผ่ามิงเนี่ยก็จะเป็นเผ่ากระต่ายนะครับ เมื่อเราอีโวขั้นแรกเนี่ยมันจะเป็นสีขาวอยู่ใช่ไหมแล้วพอเราอีโวขั้นสุดท้ายจะกลายเป็นกระต่ายดำแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถวิ่งเร็วได้อย่าง The Flash เลยนะครับจริงๆมันก็ไม่เวอร์ขนาดนั้นหรอกนะครับ แต่ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่กดไลค์กดด้วยนะจ๊ะแต่คืออย่างแรกที่เราต้องมีเนี่ยคือเราต้องมีเผ่ามิงก่อนนะครับ และตอนนี้พี่ก็มีนี่แล้วเป็นเรือเร็วของเอสมันอาคีเอ้ยก็แบบว่าเท่สุดๆเลยนะครับ ก็การที่เราเนี่ยจะไปสุ่มเผ่าได้นะครับ ผมจะไปที่เกาะนู้นเลยนะ มันเป็นเกาะฮาโลวีนนะครับในอีเวนต์มันทำให้เราสุ่มฟรีนั่นเอง ก็แบบว่า <laughs> ไม่ต้องใช้ Robux นะครับ คือถ้าเราสุ่มใช้ Robux มันใช้ Robux แพงสุดๆเลย นี่ 90 Robux เลยนะครับ โหแพงสุดๆ คิดเป็นเงินก็30 บาทได้นะครับ ถ้า rate Robux ณปัจจุบันนะ ร้าน Umarubuxshop มีบริการนะผมรับกด game pass map Blox Fruits King Legacy นะครับผมแล้วก็จะมีรับกดเพชรของ map All Star Tower Defense ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีรับกดของ map Anime Fighting ด้วยนะครับและตอนนี้เนี่ยที่ร้านก็จะมีบริการนะผมรับเติม Robux ใน rate ที่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมใครสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมร้าน Umarubuxshop ครับผมสำหรับใครนะครับผมที่กำลังหารหัสไก่ตันนะครับตอนนี้ร้าน BearShop ก็มีจำหน่ายให้ซื้อกันแล้วนะครับผมในราคาเพียงแค่ 169 บาทเท่านั้นนะครับผมก็สำหรับในตัวรหัสเนี่ยนะครับผมก็จะมีเป็นเวลตันนะครับผมหมัด superhuman นะครับผลตื่นนะครับผมแล้วก็เป็นดาบโซโลสุ่ม1เล่มนั่นเองนะครับใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมเจ้าตัว bot ที่มันจะให้เราสุ่มมันก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับทุกคนใช่มันจะใช้ bone ในการสุ่มนะครับก็ bone หาได้จากการตีนะผีพวกนี้นั่นเองส่วนในการสุ่มเนี่ยนะครับมันจะใช้อยู่ที่นี่นะครับ300ใช่ไหมผมดูก่อน ปึ๊บ เราได้มาแล้วภายในทีเดียวเท่านั้นโอเคนะครับภารกิจต่อไปที่เราจะต้องไปก็คือต้องไปโลก2เพื่อที่จะไปทำเผ่ามิงนั่นเองนะครับโอเคเราไปโลก2เลยดีกว่า ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่โลก2แล้วนะครับทุกคนซึ่งที่ที่ผมจะต้องไปนั่นก็คือเจ้าเกาะต้นไม้นะครับมันเป็นเกาะนู้นเลยนู่นอะเห็นไหมนู่นคือเจ้าเผ่ามิงเนี่ยมันก็จะทำให้ไอตัวขาสั้นของผมเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็แดดไกลขึ้นด้วยนะทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่เฟี้ยวสุดๆเลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงไอ้แว่นนี่แล้วเราจะคุยกับมันเลยละกันเราว่าให้เราไปหาดอกไม้มาโอเค ผมเนี่ยจะทำการทวนสติและปัญญาของตัวอีกรอบนะครับว่ามันหาจากไหนบ้างที่แน่ๆคือมีดอกหนึ่งที่มันจะต้องตีเจ้ามอนพวกนี้นะครับผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะแต่ว่าน่าจะใช่ผมไม่รู้มันใช่จากการตีพวกมันหรือเปล่านะถึง drop แต่ว่าจะตีไปก่อนนะครับอุ๊ยนี่ไงเราได้ดอกไม้3มาแล้วนะครับโอเคดอกไม้2ก็น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับทุกคนน่าจะไม่ไกลมากผมเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะถ้ามันอยู่ไกลผมก็จะหายากขึ้นมากเลยโอ้ไม่นะคือเมื่อกี้ผมตายและผมต้องทำการหาดอกไม้ใหม่เว้ยทุกคนซึ่งมันแย่มากๆเลยแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับคือเราเก่งมากเราสามารถตบเจ้ามอนกระจอกพวกนี้เนี่ยตายได้เลยนะในระยะเวลาแค่แป๊บเดียวนั่นเองแต่คือมันไม่ drop ให้กูนี่คือประเด็นเมื่อกี้ตบไปแค่2ตัวมันก็ drop แล้วนะครับแต่คือครั้งนี้มันไม่ออกให้กูเลย ถ้าเกิดเจ้านี่มันไม่ออกให้ผมจริงๆเนี่ยผมจะลองตีอีกตัวนึงแล้วกันนะครับถ้ามันไม่ออกให้ผมเดี๋ยวผมจะไปหาอีก2ดอกก่อนละกันนะครับผมเชื่อว่ายังไงอีก2ดอกมันก็ช่วยผมได้แน่นอนเลยนี่มันอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนโอเคมันโดนผมฟันแน่โอเคมันไม่ออกนะครับโอเคแต่ผมจะไปหาอีกดอกนึงก่อนเลยละกันนะครับคือจะไม่ผิดเนี่ยมันจะมีดอกที่อยู่เกาะนู้นด้วยนะครับแล้วก็แถวๆนู้นนะเราจะนั่งเรือไปละกันเพราะว่าเรือมันน่าจะเร็วกว่าเราวิ่งแน่นอนเลย ถึงแม้ว่ามันจะ อยู่แค่ข้ามฝั่งไปนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคือมันจะอยู่ตรงนี้ด้วยนะทุกคนแต่ไม่รู้มันมีหรือเปล่าคือตอนนี้เราก็แบบเดินช้ามากๆเลยนะครับเพราะว่าอะไรไม่มีมิงเว้ยอุ้ยเล่นมาตั้งนานนึกได้ลืมเปิดเพลงดีกว่าคือแบบว่าเพลงมึงโคตรเมามันเลยกูฟังแล้วกูแบบอยากลุกขึ้นมาเต้นเลยอ่ะโอเคนะครับปุ๊บเราต้องกระโดดขึ้นไปนะครับทุกคนเพื่อที่จะไปเอาดอกไม้นั่นเองนะครับไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับเกาะตรงนี้แต่คาดเดาไว้ว่าจะมีแล้วมันอยู่ตรงไหนวะอ๋อนี่ไงมันอยู่นี่นะครับเราเจอแล้วเป็นดอกไม้2นะครับโอเคเราก็จะไปดูเกาะนู้นนะครับเกาะตามการสันนิษฐานของเรานะครับโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีหรือเปล่านะครับผมและนี่ก็เป็นอีกเกาะหนึ่งนะครับที่ปกติเนี่ยมันจะมีดอกไม้ drop นะครับแต่ไม่รู้ว่าครั้งนี้มันจะมีหรือเปล่า ไม่ขึ้นเฉยเลยกูนี่ไงนะครับทุกคนมีดอกไม้หนึ่งอยู่นะครับโอเคตอนนี้เราก็เหลือแค่การที่เราเนี่ยจะต้องไปเอาดอกเฮ้ยมึงไม่ลงให้กูวะ โอเคตอนนี้ก็เหลือแค่ดอกไม้เนี่ยที่เราจะต้องเอาจากเกาะจากการตีมอนนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปตีมอนกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการมาตีพวกมันเลยแล้วกันนะเพื่อว่าจะให้มันเนี่ย drop ดอกไม้มาให้เราเว้ยส่งดอกไม้มาซะถ้าแกไม่อยากตายถึงแกส่งมาแกก็ตายอยู่ดีและคือเสียงตีแบบโคตรเมามันเลยเสียงตีนี่นึกว่าแบบใครตบมือนะเสียงทุเรศมากแต่ไม่เป็นไรยังไงเราก็เล่นอุ้ยแต่ครั้งนี้คือมันไม่ drop ให้ผมจริงๆนะครับเนี่ยทุกคนโอเคงั้นผมเนี่ยขอทำการตีไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับจนกว่ามันจะ drop นะครับ
A few minutes later.
โอ้แทบตายกว่าจะ drop ได้ กูอยากจะฆ่าตัวตายที่มันดอกอะไรกันเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นดอก2นะครับทุกคนกว่ามันจะ drop ให้ผมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมตีไปเกือบ50ตัวคือแบบว่าเยอะมากๆเลยนะครับเมื่อเรามีครบแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาคุยกับไอ้แว่นนี่นะครับมันก็จะบอกกับเราว่าโอ้ในทับดีมากเลยนะสามารถทำนี่แล้วนะแล้วต้องจ่ายให้ฉัน500,000เพื่อค่า process อะไรของมันแล้วก็กดจ่ายไปเลยนะทุกคนแต่จริงๆแล้วเนี่ยเหมือน quest มันยังไม่เสร็จนะครับทุกคนคือผมต้องไปตีบอสโดฟามิงโก้ก่อนเว้ยโอเคก็สุ่มผลไปเลยนะครับขอให้ได้ผล คือผมเนี่ยขอให้มันได้ผลดีๆเว้ยแต่ดูผลที่ผมได้สิผลกระจอกนะครับทุกคนโอเคนะครับงั้นผมเนี่ยขอทำการไปสุ่มผลนะครับที่โลก3ก่อนนะครับเพื่อที่จะใช้โบนสุ่มเว้ยใช้นี้สุ่มเนี่ยมันจะใช้เวลานานมากๆเลยนะครับโอเคงั้นผมขออนุญาตไปที่โลก3ก่อนนะครับเดี๋ยวผมกลับมาใหม่โอเคนะครับตอนนี้ผมก็สุ่มจากโลก3เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผลที่เราได้ก็จะมีหน้าตาผิดกล่องเถิดที กล่องนี้นะครับทุกคนผลที่ผมได้ก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับมีผลราคา1ล้านอยู่ด้วยถือว่าเฟี้ยวมากๆเลยโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่านะครับเพื่อที่จะทำการไปอัญเชิญเจ้าบอสโดฟามิงโกนั่นเองนะครับทุกคนนี่ไงมันเปิดให้เราแล้วนะครับ โอ้แต่ว่าในนี้เราไม่มีบอสโดฟามิงโกจบแล้วแย่เลยแต่ผมเนี่ยขอทำการรอบอสโดฟามิงโกเกิดแป๊บนึงนะครับ
A few minutes later.
ตอนนี้เวลาก็ผ่านมานานพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูเลยว่าบอสมันเกิดหรือยังนะทุกคน เฮ้ยตอนนี้บอสก็เกิดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะตีบอสเลยละกันผมก็ไม่รู้ว่าการที่ผมเวลแบบ 2,000 อย่างเงี้ยเนี่ยผมจะสู้กับบอสได้สบายหรือเปล่านะแต่ผมก็คิดว่าน่าจะสบายนะครับทุกคนถ้าไม่สบายก็น่าจะเสียชื่อเราแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำการตีบอสเลยนะครับก็ถือว่าเข้าไปอุ้ย ถือว่าเข้าแรงมากๆเลยนะครับคือตอนถ้าเราแบบว่ายังเวล 1,500 อยู่เงี้ยบอสก็จะตียากมากๆเลยนะคือคืนนี้คือทุกคนดูสิเข้าเยอะมากๆเลยนะครับโอเคตอนนี้บอสก็ตายแล้วนะครับโอเคคือผมไม่รู้ว่าจริงๆมันต้องมาตีบอสหรือเปล่านะแต่คือผมไปดูพี่ปอแล้วเขาบอกว่าต้องตีผมก็เลยมาตีก็ตีนะครับโอเคก็ต่อไปเดี๋ยวคือเราจะต้องไปที่ตรงนั้นใช่ไหมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ไปดูมาละคือมันจะอยู่ตรงนี้เลย <laughs> ผมบอกเลยผมมันจะเข้าถูกแน่ๆนี่นะครับมันอยู่ในนี้เราเข้ามาก็จะมีกับไอ้หน้าเขียวที่ใส่หมวกเวอร์คิวลี่นะครับมันจะคุยกับเราประมาณว่าไอ้เริ่มเลยอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะว่ากูจะ โอเคแล้วเราก็จะเกิดนี้ต่อนะครับแล้วมันก็จะบอกให้เราประมาณว่าชุบปิชุบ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 นะครับโอเคผมก็กดว่านี้แล้วมันก็บอกให้เราเนี่ยไปหากล่องมานะครับเมื่อเราได้30กล่องนั่นเองโอเคนะครับเราต้องไปหากล่องทั้งหมด30กล่องเลยนะทุกคนโคตรเยอะก็เมื่อกี้จำไม่ผิดเนี่ยจะมีกล่องอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับโอเคนี่เลยนะทุกคน1กล่องนะครับแล้วก็บนต้นไม้นั่นอีก1กล่องนะครับไม่รู้ว่าจำถูกหรือเปล่านะแต่ว่าน่าจะถูกนะครับนี่เลยกลายเป็น2กล่องนะครับโอเคก็กล่องเนี่ยจะมีเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยขอทำการหากล่องนึงนะครับแล้วเราก็มาเจอกันตอนที่ผมหากล่องครบกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้เราก็เก็บครบ30กล่องแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะทำการไปนี้เลยนะทุกคนคุยกับแอดมินนะครับนี่เลยนะครับพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะพบกับไอ้หน้าเหลืองนี่นะครับตอนนี้เนี่ยก็เป็นเผ่าขั้นสุดท้ายแล้วนะครับผมโอเคใครชอบผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย